ช่ไหม
อืม
เออเนี่ย แปดสิบใช่ไหมแปดสิบปีนี้แซยิก แปดสิบเขาเรียกอะไร
เขาไม่เรียกแซยิกเลยแซยิกละไม่
แซยิกไหมเลยแซยิกเขาเรียกอะไร
ถ้าแปดสิบสี่อ่ะ สองเจ็ดแปดสี่
เออ
ก็ เรียกว่า
พ่อหนูพ่อหนูแปดสี่
อืม แม่ยิ้มหน่อยดิ
แม่ แม่ทำไมต้องไอ้นี่อ่ะทำไมต้องเอ่อตัดหัวจุกด้วยอ่ะ
อ้าวตัดที่ไม่ตัดมันค้ำกันเดี๋ยวมัน เลี้ยงไม่ได้ถวาย
อ๋อหนูเข้าใจว่าค้ำคล้ำหมายถึงสีดำ
ไม่ใช่สีดำ
ไม่ใช่ มันมันมันค้ำแบบว่ามัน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 
มันเต็ม
มันเออมันฟู
อืม
อ๋อเราก็ว่าเอ๊ะค้ำค้ำมันคืออะไรค้ำ หนูนึกว่าค้ำแล้วมันจะดำนี่นี่นี่เขาเรียกภูอะไรนะแม่
ไม่ใช่ เหลือง
ภูเหลืองต้องกินแบบนี้เหรอ
อืม
แล้วมันมีภูเขียวอีกเหรอ
เขียวกินเผ็ด
อ๋อ
มันเผ็ด
ถ้าถ้า
เขียว
ถ้าภูเขียวส่วนมากเขาจะเอาไว้ทำพิธีใช่ไหม
บางคนเขาก็กินแต่
เอาไว้ทำพิธีบายศรีใช่ไหม
อืมอืม
อ๋อ นี่แม่อันนี้ไว้บนนะจะได้กินก่อนเนี่ยอันนี้มันแบบว่า
อืม อืม อืม
จะช้ำหน่อย เนี่ย
ว่า
เพื่อนรักเขาฝากกันให้กัน เพื่อนรักตาแว่น
แล้วแข็งแรงนะลูกแม่
แม่ปวดขาข้อขาไม่ค่อยดี
อืม อืมปวดขา
แต่พ่อโอเคยังเดินตัวตรงดิ๊กอยู่ตาแว่นยังโอเคอยู่ยังขึ้นลงมุดไหวอยู่
อืม อืม
เอ้ย ไปกินกินกิน แข็งแรงแข็งแรงนะ
อืม
อยู่กินไปนานๆนะ
อืม
งวดอะไรเลขนี้เลขงวดอะไร งวดนี้เลขอะไรแม่
ผลลอยมาก็เก้า
อ่าเก้า
แปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์จบ ปิด